เฮล่า แกดูป้าแม่บ้านคนนั้นสิ ทำตัวลับๆล่อๆอีกแล้วอะ
จริงด้วย ต้องทำอะไรไม่ดีแน่เลยอ่ะ ฉันว่าเรารีบไปฟ้องเจ้านายกันเถอะ
อืมไป
สวัสดีครับคุณลูกค้าต้องการอาหารอะไรเพิ่มแจ้งพนักงานเราได้เลยนะครับ
เจ้านายคะเจ้านาย
มีอะไรเหรอครับ
ป้าแม่บ้านที่ทำงานตำแหน่งพนักงานล้างจานให้เรา เขาแอบออกจากร้านเวลางาน แล้วก็ทำตัวลับๆล่อๆทุกวันเลยค่ะ ฉันว่าเราต้องรีบแจ้งฝ่ายบุคคลให้ไล่เขาออกได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะเจ้านาย
ไม่ต้อง เรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเองพวกคุณสองคนทำงานต่อเลยครับ
ค่ะ
ครับคุณนพส่วนเรื่องการประชุมของเราเนี่ยผมต้องขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับพอดีว่าผมมีธุระต้องจัดการนะครับ
อ๋อครับ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณนพ
มะนาว โอ้ย โอ้ย มะนาว รอยายนานไหมลูก มะนาว วันนี้ที่ร้านก็ทำซาลาเปาไส้หมูของโปรดหนูไง หนูก็รู้ว่าซาลาเปาที่เนี่ยอร่อยที่สุด หนูลองกินสิ
วันๆก็ให้หนูกินแต่อาหารเหลือของพนักงาน หนูกินทุกวันจนเบื่อแล้วเนี่ย
มะนาว ทำไมไม่โตสักที ที่มันอร่อยมากเลยนะ
หนู นี่เขาเป็นยายของหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมหนูต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
ก็ตั้งแต่ที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่ ยายก็จะเก็บอาหารมื้อเที่ยงที่ทางร้านจ่ายให้กับพนักงาน เอามาให้หนูกินทุกวัน ส่วนเงินที่ได้ ยายก็ต้องประหยัดอดออม เพื่อที่จะส่งหนูเรียน ถ้าเกิดว่าหนูไม่ทำแบบนี้ ยายของหนูก็จะไม่ยอมกินอะไรเลย
แล้วพ่อแม่ของหนูล่ะ
ก็ตั้งแต่ที่พ่อกับแม่ของหนูเลิกกัน ก็ไม่มีใครสนใจใยดีหนูเลย มีแค่ยายของหนูนี่แหละค่ะ ที่เลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่เด็กจนโต ยายให้หนูทุกอย่าง เท่าที่ยายมี หนูอยากตอบแทนยาย หนูอยากให้ยายหนูกินอิ่มบ้าง
พี่ต้องขอโทษนะที่ถามแบบนี้
เจ้านาย คือว่าเจ้านาย คือ
ซาลาเปาลูกนี้คงจะเย็นหมดแล้วมั้งครับ ผมขอลองชิมหน่อยนะ
เจ้านายคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันรู้ค่ะว่าฉันไม่ควรขโมยของจากในร้านมาแบบนี้
ป้าครับ ป้าทำงานที่ร้านได้กี่เดือนแล้วล่ะครับ
เจ้านายคะ อย่าไล่ฉันออกเลย ฉันขอร้อง ฉันมีภาระเยอะ งานหนักงานเบาฉันก็ไม่เคยเกี่ยง งานสกปรกฉันก็ทำได้นะคะ เจ้านาย อย่าไล่ฉันออกเลยฉันขอร้องอ่ะ
ป้าครับ ป้าเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมอนุญาตให้ป้าพาหลานสาวของป้ามาทานข้าวที่ร้านได้เลยนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ป้าเป็นพนักงานที่ร้านของผม เราก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน แค่เพิ่มจานเพิ่มช้อนมาอีกชุดก็แค่นั้น แต่ผมมีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับ
ข้อแม้ ข้อแม้อะไรคะ
ช่วงวันหยุดป้าต้องพาหลานสาวของป้ามาช่วยงานที่ร้านด้วยนะครับ แต่ป้าไม่ต้องห่วงนะ ผมให้ค่าจ้างปกติเลย
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะเจ้านาย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะเจ้านาย เออ ป้าไปทำงานต่อแล้วนะคะ
เดี๋ยวสิครับป้า ป้าดูนู่นสิครับ
ยายคะ